ค่ะ พวกเราคือนักเรียนจากโรงเรียนจตุรพักตรพิมานรัชดาภิเษกชั้นม.4/5 ซึ่งวันนี้พวกเราจะมาทำการทดลอง จดหมายลับ สมาชิกในกลุ่มของพวกเรามี 5 คน ดังนี้ 1. นางสาวธัญญานุชยุคจร
สวัสดีค่ะ
2. นางสาวภาวิดาสาพันธ์
สวัสดีค่ะ
3. นางสาวสุจิตาบุษาธรรม
สวัสดีค่ะ
4. นางสาวดวงเดือนชาลีวัน
สวัสดีค่ะ
และ 5 ดิฉันนางสาววันวิสาสิหราชค่ะ
สวัสดีค่ะ
ซึ่งวันนี้พวกเราจะมาทำการทดลองจดหมายลับ ขอเชิญรับชมได้แล้วค่ะ
ค่ะ ก็มีอุปกรณ์ดังนี้ 1. น้ำมะนาว 2. ไม้ขีดไฟ 3. กระดาษและคัตเติ้ลบัด 4. เทียน ค่ะ วิธีในการทำ 1. นำคัตเติ้ลบัดมาจุ่มกับน้ำมะนาว แล้วนำมาเขียนที่กระดาษ แล้วก็รอให้แห้งค่ะ แล้วนำเทียนมาลนที่กระดาษใต้กระดาษนะคะ ลนจนกว่าจะมีรูปร่างเป็นอย่างนี้นะคะ สำเร็จค่ะ
กลุ่มของพวกเราได้ทำการทดลองเสร็จ